สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Station of Life นะคะ กับครูกิฟต์ค่ะ เขมิออนบุญเกียรติ วันนี้ครูกิฟต์จะพาท่านผู้ชมไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน แล้วมีอะไรเซอร์ไพรส์บ้าง เดี๋ยวตามครูกิฟต์มาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะครูกิฟก็อยู่ที่โรงเรียนสอนดำน้ำ The Living Sea ค่ะ และข้างๆนี้ก็คือคุณครูต้อคุณครูเสริมศักดิ์โปสยจินดา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะโรงเรียน The Living Sea เนี่ยมีประวัติความเป็นมาเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อก่อนอื่นก็ต้องบอกกับน้องกิฟก่อน
ค่ะ
นะฮะว่า The Living Sea เนี่ยนะครับเปิดดำเนินการมาก็คือย่างเข้าปีที่ สิบสาม
อืม
นะฮะแต่พี่ต้อเนี่ยเป็นครูดำน้ำนะฮะมาก่อนที่จะมาทำ Living Sea นะครับสมัยก่อนเนี่ยพี่ทำเป็นพนักงานบริษัท
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็ยุคจำปี สี่สิบ ไม่ทราบเราโตทันหรือยัง
ค่ะ ทันค่ะ ทัน <laughs>
นะฮะโอเคก็ปีนั้นเนี่ยก็มี ปรากฏการณ์ต้มยำกุ้ง
อ่า ต้มยำกุ้งดีซีส
นะฮะบริษัทที่พี่ทำตอนนั้นก็คืออสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในปีนั้นเนี่ยอสังหาริมทรัพย์มันไม่ดี
ค่ะ
นะครับแล้วเราทำงานตรงนั้นนะฮะก็เลยตัดสินใจลาออก
อืม
นะฮะมาทำธุรกิจดำน้ำ The Living Sea
ค่ะ
เหตุผลที่ทำธุรกิจดำน้ำ The Living Sea เนี่ยเพราะว่าก่อนอื่นต้องบอกกันว่า พี่ต้อเนี่ย ถ้าเข้าข้างตัวเองนิดนึงก็คือว่าบอกว่าเป็นคนโชคดีคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักและชอบ
อืม เป็นความโชคดีของพี่ต้อจริงๆที่ได้ทำในธุรกิจที่ตัวเองรัก แล้วก็ทำให้ได้ดีถึงทุกวันนี้สิบสาม
ครับ
ปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับสิบสามปีแล้วครับ
อย่างนี้ก่อนที่เราจะที่พี่ต้อจะทำธุรกิจดำน้ำก็คือได้เรียนดำน้ำ ตั้งแต่นานไหมคะ
เอ่อจริงแล้วเนี่ยนะครับพี่ต้อเรียนดำน้ำมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก
โอ้ โอ้ หนูสองขวบ
นะครับสมัยก่อนเนี่ยเรียนดำน้ำเนี่ยจะมีที่เรียนอยู่ไม่กี่ที่
ค่ะ
นะครับยุคนั้นเนี่ยพี่ต้อจะเรียนที่สมาคม วาย ดับเบิลยู ซี เอ
อ๋อค่ะ เคยได้ยินค่ะ
ตรงถนนสาทร นะฮะครูดำน้ำพี่ต้อคนแรกเนี่ยชื่อครูดำรงสาธุการ
ค่ะ
ถือว่าเป็นครูดำน้ำคนไทยคนแรกเลย
อืม
นะครับ ตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่ก็เรียน
ค่ะ
นะครับเรียนแล้วก็ยังไม่ค่อยได้ได้มาดำมาฝึกปรือฝีมือเท่าไหร่นะครับจนกระทั่งมาประมาณสักปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม
ค่ะ
นะครับได้ได้ได้กลับมา มาดำน้ำจริงๆจังๆอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ตอนที่เรียนเราก็ชอบ
อืม
นะครับพอชอบปุ๊บเนี่ยเราก็มีการพัฒนาประสบการณ์แล้วก็ความรู้
ค่ะไปเรื่อยๆจนกระทั่งสามารถเปิดโรงเรียนได้เป็นของตัวเอง
นะครับ ใช่มันจะมีเป็น ขั้นตอนเป็นขั้นการเรียนเป็นระดับไปเรื่อยๆ
ค่ะเป็นระดับเหมือนเวลาเราสอบเลื่อนขั้นไปเรื่อย
นะครับแล้วก็ ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาตามลำดับขั้น
ๆ ค่ะ
นะครับจนมาถึงประมาณปี เก้าสิบแปด
ค่ะ
นะครับพี่ก็ตัดสินใจ ลงเรียนเป็นครูดำน้ำ
อืมก็คือสอบที่เป็นครูได้เลย
นะครับแล้วก็จบ ครับ
หลักสูตรเวลาที่เราใช้เรียนอย่างเต้นของกิฟอย่างเงี้ยมันก็จะมีหลักสูตรว่าของประเทศอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอย่างดำน้ำเนี่ยเราสอนตามหลักสูตรอะไรอะคะ
ครับ ก่อนอื่นพี่ต้องเรียนบอกน้องกิฟนิดหนึ่งว่าสมาคมดำน้ำนะฮะ
ค่ะ
จริงๆที่ได้รับการรับรอง นะฮะจะมีอยู่หลายสมาคมด้วยกัน
ค่ะ
แต่ที่เป็นที่นิยม
อ่ะที่เป็นที่นิยมอืม
นะครับเป็นที่ที่ใครๆก็จะต้องพูดถึงและจะต้องมาเรียนกับสถาบันเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสองสถาบันด้วยกัน
อืม
นะครับคือมีสถาบัน นาวี
นาวี
N A U I
อ๋อนาวี
นะครับแล้วก็
ค่ะ
P A D I คือ PADI
แพดดี้อืม
นะครับสองสถาบันเนี่ยเป็นจากอเมริกา
ค่ะก็คือเป็นสองสถาบันจากอเมริกาแต่แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมอยากอยากหมายถึงว่าลูกค้าอยากจะเลือกเรียนเป็นของหลักสูตรไหนหรือว่าทางคุณครูแนะนำว่าเอ๊ะคนนี้เนี่ยเหมาะสมกับหลักสูตรนี้แตกต่างกันยังไงคะสองหลักสูตร
จริงๆนะครับจริงๆทั้งสองสถาบันก็ไม่มีอะไรที่จะแตกต่างกันนะครับคือวัตถุประสงค์ที่เขาก่อตั้งสมาคมขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ก็เพื่อต้องการให้บุคคลทั่วไป
อืม
สามารถเรียนดำน้ำได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย
อืม
นะฮะโดยเขาจะให้การรับรอง
ค่ะ
โดยการมีเป็น certification แล้วก็เป็นเหมือนบัตรดำน้ำ
อืม อืม
นะครับ
ก็เหมือนว่าเหมือนคล้ายๆว่าเวลาเราเราจะขับรถอย่างเงี้ยเราต้องมี drive driving license อันนี้ดำน้ำก็ต้องมี
ถูกต้องครับก็คือเป็นเป็นเหมือน license to learn นะครับอย่างน้องจิ๊บน้องจิ๊บจบเรียบร้อย
อืม ค่ะ
นะครับไปเที่ยวมาลดีฟ
อ๋ออยากดำก็ลงไปดำได้
นะครับ อ่าน้องกิฟก็สามารถที่จะมาโชว์บัตรดำน้ำให้กับ
ถูกกฎหมาย อ๋อ
อ่า บริษัทหรือร้านดำน้ำที่เราไปไปไปดำกับเขาเนี่ยเขาก็อนุญาตให้เราไปดำกับเขาได้
ค่ะ แล้วสำหรับเด็กอะคะมีคอร์สสำหรับเด็กบ้างไหมคะ
หลักสูตรสำหรับเด็กนะครับก็คือจะเรียกว่า Junior
ค่ะ
Junior Scuba Diver Junior Open Water นะครับเด็กจริงๆแล้วเนี่ยเรียนได้ตั้งแต่อายุแปดขวบขึ้นไป แปดถึงสิบ
ค่ะ
จะเรียกหลักสูตรน่ารักนิดหนึ่งว่า
แปดก็เริ่มได้แล้ว
Bubble Maker
อ่า Bubble Maker
นะครับคืออายุตรงนี้เรียนได้เฉพาะในสระ
อืม
ยังออกทะเลไม่ได้ แต่พอสิบขวบขึ้นไปถึงสิบสี่เนี่ยนะครับสามารถออกทะเลได้
อืม
นะครับแล้วก็มีคำว่า Junior ข้างหน้า
อ๋อมีจูเนียร์เพิ่มมา
แต่มีข้อแม้นิดหนึ่งว่าเด็กที่จะเรียนได้นะครับจะต้องมีผู้ปกครอง นะครับมาอยู่ในในซีนเวลาที่ลูกมีการฝึกนะครับแล้วก็ในใบข้อตกลงเนี่ยจะต้องมีลายเซ็นผู้ปกครอง
อืมเวลาสอน อืมแล้วตอนนี้มีอะไรพิเศษโปรโมชั่นอะไรสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านถ้าสนใจมาเรียนหรือเปล่าคะ
ก็ตอนนี้นะฮะทาง The Living Sea นะฮะจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านที่ได้ดูรายการ นะครับถ้าสนใจก็ผมมีให้มาเรียนฟรี นะครับเป็นลองทดลองเรียนฟรี นะครับการทดลองเรียนฟรีก็คือจะให้มาทดลองเรียนที่สวนน้ำตื้น
ค่ะ
นะครับใช้เวลาก็ประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
นะครับการเรียนฟรีของผมเนี่ยก็คือเรียนเรียนฟรีโดยไม่มีเงื่อนไข
อืม
นะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยชอบ
ค่ะ
นะครับก็ค่อยมาเรียนเต็มหลักสูตรอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็ถือกระเป๋ากลับบ้านไปได้เลยไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย
อืมก็ไม่ว่ากัน
ครับ
ค่ะ
Hi, my name is Yumi. I'm from Taiwan, and I really like diving here. It's really good experience. And uh, I study from the Living Sea here. They're really nice people and really nice person. They like teach you a lot. You will enjoy how diving here. You will enjoy underwater life.
แล้วการเดินทางล่ะคะ การเดินทางมาที่ Living Sea มายังไงสะดวกที่สุดคะ
นะครับง่ายนิดเดียวครับรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที สุดที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
ค่ะ สุดสายเลยที่หัวลำโพง
สุดสายเลย นะครับพอออกมาเสร็จปุ๊บ โทรเข้ามาหาผม นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปรับให้ถึงสถานีมาส่งที่ที่เรียนเลย
โอ้ เรียกว่าบริการดีมาก คือไปรับถึงสถานีแล้วก็มาที่โรงเรียนได้เลยนะคะ
ครับผมครับ
แล้วถ้าบางคนอยากจะขับรถมาล่ะคะ
ถ้าอยากจะขับรถมานะฮะก็มาเส้นพระรามสี่
มาเส้นไหน ค่ะ
นะครับวิ่งตรงผ่านหน้าวัดไตรมิตร
ค่ะ
นะครับเจอกับวงเวียนจีนเฉลิมพระเกียรตินะครับเลี้ยวซ้ายนะครับเจอถนนทรงวาดเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่ง แล้วมองไปทางซ้ายนิดนึงนะฮะจะมีถนนชื่อมีซอยเป็นซอยถนนนะฮะชื่อเจริญพาณิชย์ ตรงเข้ามา แล้วก็โทรหาผมอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะอธิบายทางเข้ามาในสถานที่เรียนให้
ค่ะ แล้วเบอร์โทรติดต่อมีเว็บไซต์ไหมคะ
เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท living sea ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะฮะเบอร์มือถือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก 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 หนึ่ง หก หนึ่ง ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณครูต้อมากเลยนะคะที่มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ดำน้ำให้ฟัง
ครับ
แล้วยังไงเดี๋ยวตอนนี้กิฟว่ากิฟต้องขอแอบไปดูเขาสอนดำน้ำกันสักนิดนึงแล้วเผื่ออนาคตจะได้มาเป็นลูกศิษย์คุณครูต้อนะคะ
โอเคยินดีครับ
ค่ะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ เดี๋ยวไปพบกับเบรกต่อไปค่ะ